และในที่สุดก็เผยภาพทีเซอร์แรกออกมาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ realme GT ห้า จี ว่าที่สมาร์ทโฟนป้ายแดง มาพร้อมกับพอร์ตหูฟังยังคงอยู่ และกล้องหลัง สาม ตัวชัดที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล Xiaomi กำลังซุ่มพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าหลังหลายปีก่อน ซี อี โอ ได้พบปะพูดคุยกับ Elon Musk สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารทาง ไอ ที กันเป็นประจำในทุกวันแบบนี้นะครับ ในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ แต่ก่อนมาช่วงข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวัน มาที่ข่าวแรกครับมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือป้ายแดง ใกล้จะถึงช่วงเปิดตัวของเขาแล้วนะครับ จากค่าย Realme ในชื่อรุ่นว่า realme GT ห้า จี สมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะมีการเปิดตัวในประเทศจีนเป็นที่แรกในวันที่ สี่ มีนาคมนี้ ล่าสุดได้มีภาพทีเซอร์ปล่อยออกมาเรียกน้ำย่อยเหล่าแฟนๆเป็นที่เรียบร้อยครับ รายละเอียดในภาพทีเซอร์ดูที่ด้านหลังของตัวเครื่องจะเห็นชัดเจนมากขึ้น นี่เป็นจุดที่เขา present มาในภาพทีเซอร์ครับ จะเห็นว่าดีไซน์เนี่ยคล้ายคลึงใกล้ๆกับกระจก แล้วก็มีตัวเครื่องที่บางด้วย มีกล้องหลัง สาม ตัวในหลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ด้านล่างมีพอร์ตการเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C และรูหูฟัง สามจุดห้า มิลยังคงมีมาให้ ไม่ได้ถูกตัดออกไปไหนนะครับ ส่วนด้านสเปคนะครับของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้อย่างไม่เป็นทางการ เขาบอกว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอ โอ แอล อี ดี เป็นการเจาะรูวางกล้องหน้าไว้บนหน้าจอครับหน้าจอของเขาใหญ่ที่ หกจุดแปดหนึ่ง นิ้ว ให้ความละเอียดระดับ สาม เค Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon แปดแปดแปด ในเรื่องของ แรม บ้างให้มาถึง สิบสอง กิกเลยทีเดียว มาตรฐานใหม่ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า ด้วย รอมหน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิก กล้องหลัง สาม ตัวด้วยเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เป็นเลนส์ wide ต่อมาเลนส์มุมกว้าง Ultra Wide สิบสาม ล้าน Telephoto สิบสาม ล้านพิกเซลแบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ที่เรียกว่า Super Dart Charging ระบบ Realme ยู ไอ สองจุดศูนย์ มาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด นอกจากจะได้เห็นภาพของตัวเครื่องดังกล่าวแล้วนะครับ ยังมีแหล่งข่าวบางส่วนเนี่ยได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรุ่นนี้ด้วยว่าจะจัดขึ้นในงาน เอ็ม ดับเบิลยู ซี ที่เซี่ยงไฮ้ในวันอังคารที่จะถึงนี้ ซึ่งเผยให้เห็นถึงดีไซน์ของตัวเครื่องที่ชัดเจนแล้วก็แตกต่างจากภาพ render ที่เราเห็นมานะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันแล้วแหละว่าสรุปแล้วเนี่ย realme GT ดีไซน์เขาจะเป็นยังไงกันแน่อีกดีไซน์หนึ่งก็จะเป็นเหมือนแบบมีแถบดำตั้งแต่กล้องลงมายันข้างล่างของตัวเครื่องเลย ส่วนภาพทีเซอร์กลับเป็นภาพ Realme รุ่นธรรมดาที่มีกล้องอีกแบบหนึ่งซึ่งแตกต่างกัน มารอดูกันนะครับ หรือจะเป็นรุ่นของ ห้า จี หรือรุ่น สี่ จี หรือเปล่าที่มีดีไซน์ที่แตกต่างกันแบบนี้ ไว้วันที่ สี่ มีนาเมื่อไหร่เรามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแฟนๆ Realme มาต่อที่ค่าย Xiaomi กันบ้าง เขาบอกว่ากำลังซุ่มพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าอยู่นะครับ พักนี้ธุรกิจรถยนต์ไฟฟ้ามีความบูมมากขึ้น เพราะหลังๆมานะครับ หลายๆบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างก็สนใจที่จะกระโดดเข้ามาร่วมแจมกับตลาดรถยนต์ไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็น Tesla เองนะครับ หรือ Xiaomi ก็เป็นแบรนด์น้องใหม่ที่ขายแต่โทรศัพท์มือถือล่าสุดก็เหมือนมีแผนที่จะมาเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าด้วยเช่นเดียวกันครับ ย้อนกลับไปเมื่อ เจ็ดถึงแปด ปีก่อนนะครับ ซี อี โอ ของ Xiaomi ได้เคยบินไปถึงสหรัฐอเมริกาเพื่อที่จะไปพบปะแลกเปลี่ยนความคิดกับ Elon Musk ผู้ก่อตั้ง Tesla ที่ครองเบอร์หนึ่งของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าณปัจจุบันนี้ โดยยอดขายและข้อมูลทางการตลาดของตัว Tesla นั้นสูงมากๆ จนทำให้ Elon Musk ก้าวขึ้นเป็นบุคคลที่รวยที่สุดในโลกณตอนนี้นะครับ ก่อนที่จะโดนเจฟเบซอนแซงหน้าไปในปัจจุบันครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ Xiaomi ก็เคยเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าภายใต้ชื่อแบรนด์ Redmi มาแล้วรอบหนึ่งในประเทศจีนนะครับ ตอนนั้นไปจับมือกับ Bestern เคาะราคาอยู่ราวๆ สี่แสน นิดๆเท่านั้น แต่เป็นรถประเภท เอส ยู วี ไม่ใช่รถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ Smart Car นะครับ ก็มารอดูก้าวต่อไปของ Xiaomi นะครับว่าเทคโนโลยีที่เขาสามารถผลิตขึ้นได้ณตอนนี้เขาจะสามารถที่จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่มีความน่าสนใจมากกว่านี้ออกมาจำหน่ายในประเทศจีนเป็นที่แรกได้หรือเปล่า แน่นอนว่าถ้าเขาทำตลาดในประเทศจีนได้ลื่นไหลนะครับ รถยนต์ของ Xiaomi อาจจะเข้ามาขายในประเทศไทยก็ได้ครับ และนี่แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในคลิปนี้ครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไร มีใครกำลังรอ realme จี ที รุ่นใหม่ หรือใครสนใจรถยนต์จากค่าย Xiaomi บ้าง เม้นบอกเราใต้คลิปนี้ได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆแล้วก็ติดตามเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะ กลับมาพบได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย